สวัสดีจ้าทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็เป็นได้หวยออกพี่น้องได้ถือกันอยู่บ่เนาะ เสียงจากดูดน้ำพี่น้องฝนตกอยู่สองมื้อบ่มีน้ำ โอ้ยหงึดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย หงึดฝน มื้อนี้คือสิแล้วพี่น้องจ้าบ่แล้วก็ มื้อนี้เป็นวันศีลใหญ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไปใส่บาตรศีลตะกี้นี่ไปพี่น้อง สาธุบุญ กะเนาะพี่น้องเนาะ กะมีดราม่ามาบ่หยุดเนาะ กะย่างเนาะพี่น้อง ความสุขของเขาเจ้า เดี๋ยวก็ตายหรอกไม่ถึงเดือนว่าซั้นพี่น้องเอ้ยแซงแม่เฮา โอ้ ถ้าบ่ให้กำลังใจก็บ่เข้ามาเบิ่งก็ได้บ่เม้นก็ได้ บ่ต้องออกอาการดอกว่าซังเฮานะ สบายดีทุกทุกคนเรือหน้าสามหายพี่น้องเจต่วนก็มาแต่เช้าๆเมื่อคืนในนางบ่ได้มานอนนำขึ้นดำนาค่ำว่าในได้สามหายเนาะมื้อนี้ยังสามหายแต่ตะกร้าน่ะบ่ได้ดำเอาดอกพี่น้อง ตะกร้าเรือสองตาเต็มตาอยู่เนาะลกเมื่อวานนี่ก็ได้ร้อยมัด เฮ็ดหยังแล้วให้ยายมั่งแต่งผ้าขาวผ้าน้ำแล้วก็ป้าให้อยู่นำหลานเนาะ ก็มี เอฟ ซี เม้นมาอยู่ว่าเออ บ่มีไผรักพ่อรักแม่เท่าบ้านสีเขียวดอก โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮาอยากเจ็บแทนได้อยากตายแทนได้พู้น ความเจ็บความเป็นไผสิบ่แพงพ่อแพงแม่นะเนาะพี่น้อง บ่มีไผดูแลดีเท่าบ้านสีเขียวโอ้ยก็ญ้องเพิ่นก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย อีกอย่างมันก็ เพิ่นเป็นก็คนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ บัดหนักแท้ๆน่ะเพิ่นก็ คนใจแข็งคนบ่ปากเนาะพี่น้องก็ คนมันก็ต่างคนเนาะเฮาสิว่าแนวใดเฮาก็เว้าแค่นี้เนาะพี่น้องเว้าไปหลายเพิ่นสิว่า อันนั้น ฮักเบิดพี่น้องเอ้ยพ่อแม่น่ะไผสิบ่ฮักบ่แพง เบิ่งแยงออกมาก็บ่แม่นว่าสิมาอยู่เบิดมื้อเนาะพี่น้องมาละชั่วโมงสองชั่วโมงก็แล่นเข้าเมือ เพิ่นก็บ่ได้ถึงขั้นว่านอนแอแลเนาะพี่น้องบัดเพิ่นเซาก็บัดเพิ่นเป็นก็ลูกหลานตุ้มโฮม จนบ่ห่างเว้นพู้นแหละ บัดมันนั่นเพิ่นเจ็บหั้นนะอันนี้เพิ่นก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ คันเพิ่นกินข้าวได้อยู่ได้แล้วก็ ปามาเฮ็ดเวียกนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำบ่มีจักดีบ่ตวน ในนาน่ะ
โอ้บ่ได้เด้น้ำมันสิมีหยัง
บ่แลน้ำฝนน่ะ
เด้
<laughs> อีหัวเด้
ฝนจะสิมาตกแฮง
จะแม่นสะอาดเนาะสุตกหักตกอยู่เบิดคืนนะคือหยังวะ หรือแนวใดหรือกูนอนหลายบ่กลับเข้าเมื่อแต่งานวันเกิดพี่คนสวยกับจนสิบโมงกลางคืนเมื่อคืนนี้พี่น้องสี่ทุ่มเนาะ ว้ายหนาสบายดีพี่น้อง หนังหนานะพี่น้องปานขี้คันขาก
สิแล้วให้แรงหน่อยหนึ่ง
โอ้คือเก่งแต่ว่า
มาแต่เช้า แรงก็ลงไปกินดำ
นั่นใช่ละพอมันน่ะ
กำลังมา
กูบ่ทันล้างผ้าขาวล้างผ้าขาวกัน แล้วถั่วละดีแท็กก็สิฮุบเมื่อนอนบ้านได้บัดนี้ได้
อืม
วันนี้วันพระใหญ่
นอนบ้านแล้ว
ยายก็ลุกมานั่ง <coughs> ลุก
นอนบ้าน คนมือให้ป้าแล้ว จองรถอีว่าไว้
ฮะ
จองรถซาเล้ง
จังรถซาเล้งแก่ยังเกาะ
แก่อีกันกับแก่อีปี
เขาสิไปติ
เอ้ยแม่มันให้ไปหา
อืม
ไปหาคุณเรียบร้อยเอ้ยยากว่ะ
ไปกับลูกกะซะก่อน บ่แม่นติ
เออคุณเฮาเมื่อโลกกะก่อนมือหนึ่ง คันได้ก้านะมือหนึ่งกันแล้ว
หน้าตัวใด
หน้าบักแพทแปะเจ้าให้น่ะ ไปเหมือนก็มาแล้วนี่ ยืมซาเล้งเขาเพาะ เกะกะ
จะแม่นเฮ็ดหน้ายาก หากฝนน่ะพูนมันสิเร่งฮะ ฮะ อิหยัง
แต่นี่แม่ใหญ่ว่าเมื่อนั่นเรา
แนวกินก็ไม่มีอะไรฮ้านยายเขียวคือเก่า
โอ้ยกูสิเป็นลมหักเลยเดียว
<laughs> อ้าวก็สิเฮ็ดหยังซั้นน่ะ
น่าสือ กูได้กิน
เออนี่
มามา
กับบ่สุก
ซุกอะไรแค่
สุกลูกป้าเราลวกไปแห้ง
อ๋องามบ่ลีนี่
บอกแล้วใส่
ป้าลวกจั่งใดมาย่าง
ใส่ซีมันนัวแหละบอก
อย่าไปอย่าไป
ให้ป้าใส่ซีมันนัวแล้ว
สวัสดีป้าลุง
สบายด
สวัสดีปะลุง สวัสีดีพี่น้อง มาเด้อมาดำหน้าเด้อมื้อนี้มือสุดท้ายเด้อพี่น้องเอ้ย
อาหาร อันนี้แจ่วพี่น้องเขาอ่าขั่วบักพริกกับหัวบัวหัวกระเทียมใส่เนาะ อันนี้อูปลาแต่มื้อนั้น อันนี้ลาบปลาดุกแม่เฒ่าตั้งแบ่งมาให้
กูบอกไม่เท่าแล้วกูบ่เปิดเลยนี่
เป็นมื้อซ้ำนามื้อนี้พี่น้องจ้า
<laughs>
แล้วก็ เลือดหน้าเจ๊ต่วนบัดนี้เนาะ เอฟ ซี แฮ่งเว้าอยู่ อิหยัง เอฟ ซี จมให้ข้อยเด้อเฮ้ยเอ้ยป้ายายมังออกมาดำนา
ขึ้นมาดู
ป้าก็อยู่นำกฐินเนาะ เพิ่นเป็นหนักเป็นหยังเราก็บ่ปะดอก
เป็นยังหนังของหมอกอยู่
อีกอย่างเพิ่นก็บ่ได้แบบเช็ดน้ำเช็ดในเพิ่นบ่ได้ต้องการหยัง
อืม
เพิ่นบ่ได้ถ่ายหนักมีแต่ถ่ายเบาก็ คลานไปถ่ายเอง ถ่ายใส่โชว์เนาะ โอ้ยผู้เพิ่นอยากดราม่าหั้นแหละ <laughs> เรื่องธรรมชาติดอกดราม่าน่ะ
อิหยังนี่นะ
ลาบปลาดุก
อิหยังนะไส
นอกกระดุก
อ่ะพี่น้องเราก็สิไปกินข้าวกับลูกพ่อกันอยู่ไร่นาเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้อง
กินข้าวนี่บ่ให้เห็นหลายดอก
กินยังบ่ทันดำหน้าพอต้ม
บ่ให้เห็นหลายดอกกินข้าวก็ได้ หึอิหยังเกาะ
เขาว่าคำบ่ทันดำหน้าเราไปดำซะก่อนเขามากินข้าวเช้า
โย่ตายเด้อคะแนนนี่นะ <laughs> <coughs> ปั่นเสาแล้ว กำลังลงหนาเวียกหนางานเนาะพี่น้อง นี่ได้ให้ปลาขอใหญ่ ปลาที่ หญ้ากำลังขึ้นพี่น้อง ดำใส่กระเขียว ขึ้นน้ำลังเลย สิแล้วให้ให้บักใหญ่พี่น้องเก่งอะไร สามคนเขา ยายมั่งบอกว่าไปไปไปลูกไปสวยแหละบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นแหงหยาดบ่แล้ว กะ จักเฮาสิว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะยังบ่แล้วอยู่ อื้อบ่เว้าดีกว่า แต่มาแต่ สัตว์มันฮู้จักแพงลูกแพงเต้าแพงพ่อแพงแม่เนาะพี่น้องโอ๊ย เอฟ ซี นี่ก็ได้ ถ้าไปเทียบใส่ผู้นั้นผู้นี้ แนวนั้นแนวนี้เพราะว่า <coughs> ซ้ำพ่อข่อยหาจ้องโอ้ย นี่ ลงมากั้งกันทงพี่น้องหมวกเขาได้เห็นอยู่ โอ้ยเปียกอ่อนหยอด เก่งอะไรเนาะให้บักใหญ่ก็ได้ อันนี้มัดก้าอีว่านะ ก้าหนาวมึงเอ้ยมึงก็เห็นมัดน้อยแท้ <laughs> กูยังไม่ได้จ่ายเงินมึงเด้อ สองร้อยสห้าบาทก้าเก้าสิบมัด หมดจักมัดเฮ้ย ฮะ ฮะ เก้าร้อยเก้าสิบมัดบ่พอเอาในตาก็ยังอยู่เด้ ตัวหมู่บ้านนี่ได้สัตว์ตัวหดำน่ะยังยังอยู่แม่นบ่ คือบ่ดำไทยหายใหญ่ก่อนวะ ดูดน้ำใส่พี่น้องเอ้ยดูดมาแตะนองเฮาเนาะ ผู้ใส่ใด ดูดมาแตะนองเฮามันก็ลงมานี่ เป่งลงไปนี่เนาะ เรือข้างทะลึ อันนี้มือน่ะดำซ้ำแม่ลูก สามพ่อลูก เจตวนก็สิเมื่อจูบดำคือกันพี่น้องเอ้ยคันแล้วของเจดำเนาะ ปีแล้วว่าสิบ่ได้จูบนะบ่แล้วพี่น้องเอ้ยนา ได้จูบคู่ปี หน้าบักเติ้นนะเคี้ยวขนาดพี่น้องจ้า หมวกกระเปียกพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาเสือมามัดหนา มัดกระบ่สึงซ้ำ มันสิเศร้าอยู่ว่าผานี่พี่น้อง โอ้ขี้เดียดขี้เดียดร่างตัวเองอย่าแหยง จะได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่เข้ามาเม่นก็ขอบใจเพิ่นหลายๆที่มาแซงให้แม่ใหญ่ยืน ที่เขามาเบิ่งมาส้มให้เฮาได้ยอดวิวเนาะ อิหยังในคันเทน่าน่ะดำตวน โอ้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยเบิ่งคอยแย่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจนถึงมื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันศีลก็มี เอฟ ซี ถามมาอยู่แต่บ่ได้ตอบเนาะ แต่เฮาน่ะบ่ได้เข้าถ้ำมีแต่เข้าถ้ำพ่อแม่ถ้ำในเฮือนเนาะ แต่ในบ้านนาโมงก็เข้าถ้ำหลายเนาะถ้ำหย่อนเด้พี่น้อง ถ้ำคือวันศีลใหญ่แล้วไปรวมดอกไม้เอาดอกไม้ไปรวม อยู่พ่อใหญ่พายอะไรพี่น้อง แล้วก็มีหลายบ่อนถ้ำกับวันศีลนะพี่น้องเอ้ยเขาถือวันศีล ถือคือหยังแบบ ญาติไปขาลงขาสัตว์ขาหยังเนาะดำไร่ดำนาหาอยู่หากินลกกอกลกกะหั้นนะพี่น้อง แต่บางครอบครัวก็เฮ็ดได้พี่น้องบ่คลำก็เฮ็ดอยู่เข้าถ้ำก็ได้ ก็อิงตามคนอิงตามเขาเจ้าเนาะ บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย แค่มันอยากเฮ็ดก็ได้ขอเฮ็ดนะพี่น้อง ขึ้นไปก้มกราบอยู่ห้องถ้ำอยู่ในเฮือนนั่นแหละห้องถ้ำก็ได้ ขอเฮ็ดบ่เป็นหยังดอกค่ะแม่นก็ได้ แต่คลำได้บ่เฮ็ดแต่ก็ดี เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องอื้อมันลงมาแล้วเฮ้ยโอ้คือสินานตายเนาะ มันสิลง <laughs> มันบ่ได้ลงมาดำดอกมันสิลงมาด่าติ หัวหน้า ช่วยเฮ็ดหยังอยู่หน้าไร่สองสามไร่นี่ก็สิเพลแล้วยังบ่แล้ว พุมันลงมาล่ะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องมันสิด่าหาเฮาลงดำก่อน แต่ว่าแต่ว่าบ่ทันแล้วดอกพอพอดีแท็กยังไถอยู่ ไร่นี่ยังยังเท่านี้แหละนี่ ขอบคุณทุกขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจ <laughs> ผู้ผู้พี่น้องเห็นอยู่บ่เด้อ นั่นซะเลยนั่นๆๆๆรถสีขาวนะผู้ ผู้ ลงมาเฮ้ยลงมา จอดไว้ให้แล้วรถนั่น